สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งรถสวยเก๋งถูกสวยจริงตรงปกก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพาทุกท่านนะคะ มาเอาใจวัยรุ่นค่ะนะคะ กับ HONDA JAZZ คันนี้นะคะ เป็นรุ่น GE นะคะ1.5V ปี 2013 นะคะ คันนี้เป็น HONDA JAZZ 1.5V ปี 2013 ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรอบๆคัน เอาใจสายแต่ง แต่ว่าการันตีตัวเครื่องเดิมนะคะ โครงสร้างเดิม เครื่องเดิม ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ คันนี้เนาะก็คือจัดทรงมาให้แล้วนะคะ จัดทรงมาให้แล้วเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็อาจจะมีแบบโหลดเตี้ยลงนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนท่อมานะคะ แต่ว่าการันตีตัวเครื่องเดิมๆ ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูคันนี้นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้า น้ำหนึ่งจะทำการปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ มาดูในส่วนของกรอบไฟหน้า อันนี้เราขัดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะสภาพโดนใจวัยรุ่นมากๆเลยนะคะ ป้ายทะเบียน 3 ตัวด้วยสี เลขสวยด้วยนะคะ นี่ค่ะ กรอบไฟหน้านะคะ ได้เป็นกรอบไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเดิมค่ะ คันนี้นะคะ เราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะ คันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กแต่งมานะคะ แม็กแต่งดิสเบรก4ล้อนะคะ แม็กขอบ 15 ยางปี 2020 นะคะ แล้วก็คันนี้เนาะ นี่น้ำหนึ่งให้ดูตรงนี้นะคะ โช้คนะคะ โช้คสตัด4ต้นนะคะอ่ะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านี่นะคะ ให้ดู อ่ะนะคะ ได้โช้คด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็นะคะ คันนี้นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วดูด้านข้างเห็นไหม ก็คือจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาใจรถแต่งนะคะคันนี้สวยบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยนะคะ เครดิตดีคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกรถ0 บาทได้ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะคะเอามาดูภายในกันค่ะคันนี้ ภายในนะคะ ตัวนี้มันเป็นตัว V เนาะเป็นตัวรองท็อปนะคะ เป็นตัวรองท็อป 1.5V นะคะ จะได้เป็นเบาะผ้า เบาะผ้าเนี่ย เบาะของเขาก็ทรงสปอร์ตนะ เนี่ยค่ะ ได้เบาะผ้าทรงสปอร์ตเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function นะคะ ตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัย power multi function กระจกมองข้างนะคะ เป็น manual เนาะ เป็นกระจกมองข้าง เป็น manual นะคะพับปรับมือ แต่ว่าปรับระดับอันนี้ก็คือปรับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าเป็น manual พับมือนะคะอ่ะมาดูภายในกัน น้ำหนึ่งพาดูภายใน รุ่นนี้เนาะคอนโซลด้านหน้าเห็นไหม กว้างนะคะ กว้างเนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะเป็นกำมะหยี่นะคะ ด้านข้างประตู อันนี้ก็กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ที่เปิดด้านใน อันนี้สภาพสวยเลยนะคะ คันนี้จัดทรง แต่งมาส่วนหนึ่งแล้วนะคะแต่การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะอ่ะเดี๋ยวพามาสตาร์ทรถ ดู คันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 155,000 กิโลกว่าๆราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 319,000 ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะ 6,000 ต้นๆประมาณนี้นะคะ HONDA JAZZ 1.5V นะปี 2013 ปี 2013 นะคะคันนี้สภาพสวยได้หน้าจอ Android นะคะพร้อมนี่มีกล้องถอยด้วยนะคะเนี่ย เห็นไหมได้กล้องถอยด้วยนะคะ อ่ะนี่คันนี้สภาพสวยมากนะคะสวยมากเอาใจสายแต่งสายซิ่งเลยนะคะกระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงนะคะ อ่ะก็มีกระจก อยู่ตรงฝั่งคนขับนะคะแล้วก็ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็จะมีกระจกนะคะไฟอยู่ตรงกลางห้องผู้โดยสารนะคะไฟอยู่ตรงกลางห้องผู้โดยสารเนี่ยค่ะรถสภาพ คันนี้บอกเลยว่า ดีมากรักรถเลย รถดูแลมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งแอบดูนิดนึงนะคะในส่วนของข้อมูลรถคันนี้นะคะ เป็นลำดับที่3นะคะก็คือเป็นลำดับที่3เนาะเป็นผู้ชายขับดูแลเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูด้านหลัง นี่พาไปดูด้านหลัง อ่ะก่อนที่จะดูอันนี้การันตีโครงสร้างเดิม นี่น้ำหนึ่ง เปิดให้ดูในส่วนของตรงนี้ รอยสปอร์ตเมคอาร์ต รอยสปอร์ตเมคอาร์ตเดิมๆนี่นะคะ เห็นไหม สภาพสวยโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆก็อาจจะมีทำท่อมานะคะก็โหลดเตี้ยมานิดนึงคือจัดทรงแต่งมาเนาะแล้วก็เปลี่ยนแม็กมานะคะที่มีเปลี่ยนมานะแล้วก็ใส่โช้คนะคะ อ่ะนี่นะ เดิมนะคะเดิมเลยใครสนใจนะคะคันนี้ราคาตั้งขาย 319,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง84งวดเลยนะคะมาดูตรงนี้ นี่นะคะ HONDA Jazz เนี่ยด้านหลังอะพับกว้างมากๆมาดูด้านหลัง นี่ให้ดูด้านหลังนะคะ เขาก็มีติดตัว RS เพิ่มเติมมานะคะเซ็นเซอร์ถอยนะคะเซ็นเซอร์กะระยะ มีสปอยเลอร์นะคะที่ปัดน้ำฝน ไฟเบรกดวงที่3ไม่ใช่สปอยเลอร์สิคันนี้ไม่ได้ติดสปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่3ระบบไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยนะคะนี่ ก็มีกล้องอยู่ตรงนี้ ดูด้านหลังนะคะมาพร้อมกับแผ่นถาด รองมานะคะ นี่นะคะ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้านะคะ น้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ ยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราใส่ให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูเดี๋ยวน้ำหนึ่งพับเบาะให้ดู เบาะนะคะ นี่ เวลาพับนะคะ ของแจ๊สเนี่ย เวลาพับเบาะใส่จักรยานได้ 3-4 คันเลยถ้าวางสับวางนะคะ สายแคมปิ้งนี่ก็คือแจ๊สนี่ก็เป็นสายแคมปิ้งได้ดี เพราะว่าเขาบรรทุกของได้เยอะนะคะ หรือว่านอนราบเหยียดเท้ายาวได้เลยนะคะ HONDA Jazz เนี่ยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์มากๆค่ะคันนี้นะคะ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเลย อยากดูรายละเอียดตรงไหน แอดไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ให้ดูในส่วนของน็อตนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูเห็นชัดๆเลยนะคะ ใครสนใจรายละเอียดคันนี้นะคะ 0961984963 ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลย แจ๊สคันนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งเปิดห้องเครื่องด้านหน้าให้ดูค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน มา ใครสนใจคันนี้นะคะ ย้ำอีกหนึ่งที HONDA JAZZ 1.5 V ปี 2013 เกียร์ออโต้ ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ 155,000 กิโลกว่าๆเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ มาต่อกับห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ คันนี้นะคะ การันตีเครื่องเดิมนะคะ ตัวเครื่องเดิมๆ ตัวถังเดิมๆ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ อันนี้เป็นเครื่องเดิมค่ะ ก็อาจจะมีเปลี่ยนท่อบ้างนะคะ แล้วก็ปรับแต่งทรงค่ะเนาะ ก็เป็นรถซิ่งนะคะ คันนี้ก็เป็นรถซิ่งแต่งสวยนะ นะคะ น็อตฝากระโปรงนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะ 0961984963 ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยซีลซิลิโคนนะคะเนี่ยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์เลย ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้านะคะ ใครสนใจคันนี้นะบอกมาว่าติดดูคลิปของน้ำหนึ่งมา น้ำหนึ่งฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งมีแถมฟรีรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมอีกนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ เพียงแค่ยื่นสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ หรือว่าใบรับรองเงินเดือน หรือว่าใบสลิปเงินเดือนย้อนหลังนะคะ 3 เดือนหรือว่าล่าสุด แค่นั้นเองนะคะอาชีพค้าขายก็ได้ อาชีพไลน์แมนก็ได้นะคะ หรือว่าออนไลน์ก็ดีนะคะ สามารถยื่นได้ทุกอาชีพเลย เรามีไฟแนนซ์รองรับค่ะนะใครติดเครดิตติดอะไรบูโรอะไรก็ปรึกษาได้นะคะ โทรเข้ามาปรึกษาเครดิตได้ เอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ